เอาละเด้อเตรียมตัวเด้อป้อนเด้ออันนี้จะบรรพากม่วนบันไดเด้อทางบนเปิดไปแล้ว ก็ได้พ้นแกนที่เช้าป่ายวันนั้นมันขนาดนักแต่เรือเพื่อแข่งเรือก่อนนะป้อนเด้อ เอาละบอกพ่อจูดประจูดจูดประจูด แกนแรกจะขึ้นแล้วเนอะคณะสถานทั้งหลายพี่น้องบ้านเฮาพอเด้อเปิดบรรทุกเครื่องบินอย่างก็ยูบีเทนไม่เนาะ เครื่องบินรุ่นนี้เปิดปลดประจำการไปแล้วเขาไปขอซื้อเปิดมา
หลั่งไม้เพลงห่วงฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่วัดใดสู่แดนดิน วันนี้พ่อแก้วแก้วพลาย ชื่นทุกใจกล้าพร้อมด้วยครอบครัว พร้อมด้วย ได้พร้อมใจกันสองอย่าง หนึ่งก็คือเป็นการทอดกฐินสามัคคี ของเจ้าภาพคือของไว้ทั้งต้น ประการที่สองคือเป็นการทำบุญประจำปี ของพี่น้องศรัทธาประชาชน
อ้าวหางป่วยเป็นถือว่าสิ้นสุด